สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlClAL นะครับ ขออนุญาตอมฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนคัก อุ้ย ฮอดแล้วปราสาท อันนี้มันเป็นบ่อนประตูเด้พี่น้อง ถ่ายตรงนี้สักช็อตไหมลูก <laughs> ให้มันล้มหัวตักมันซะ
ดูรองเท้าดิ
ว้าว
ทางขึ้นสูงนะเนี่ย
แม่น ถ้าสมัยก่อนคือสิงามคักเนาะ
แล้วคือแบบทางขึ้นสูงไง
เอ้า สมัยคนสามศอกเนาะ
ไม่ แล้วขึ้นไปยังไง
ห้ามปีนป่าย เอ้า แต่ก่อน คนสมัยก่อนสูงไง
เกิดที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา คิดถึงนาคีเลย
เฮ้ย ได้ฟีลเพิ่นคักเนาะ
ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจา ที่เฮาเว้าต่อกัน
เมื่อตะวันแยกทางเราสอง เอ้า บ่ต่อติ
ไป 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 ต่อไทย บ่าย 3 โมง
เริ่มสิบ่ซีเรียสแล้วล่ะ
ทำไม ใจชื้นแล้ว
อีหลี หัวปราสาทอยู่ไสคือเห็นแวบๆ อันนี้ทางด้านประตูเด้พี่น้อง สวยมากเลย เดี๋ยวเอาตรงนี้สักช็อตก่อน
อัปสราพกาสวรรค์
นู่นไง
ทำไมคนเยอะจังอะ
ฮะ มันตกวันอาทิตย์พอดีนะ เอาแหละ ถือร่มนะ
มีแต่เสื้อส้มๆ
ฮะ
มีแต่เสื้อสีส้ม เขาเป็นนักศึกษาเหรอ
ทัศนศึกษาสิ
อย่าว่าเถอะ
มาสาหยังยามนี่ ไป และถืออันนี้ให้อีกหน่อย ขออนุญาตเคลียร์กล้อง
ลำบวงสรวงไง อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์กล้อง
โอ๊ย
โอเค เสร็จแล้ว เอามา
เอา เขามองอ่ะ ในรถอ่ะ
คนน่ารักก็จั่งซี้ล่ะ
ผู้หญิงเนี่ยน่ารักมากเลย ขาวโบ๊ะเลย ตัดภาพมาที่ฉันอะ ดำชีมีอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้เรียกธรรมดา เขาเรียกว่าดำมีเสน่ห์
ดำดีสีไม่ตกขาวสกปรกคบไม่ได้
ปะ ว่าสกปรกนี่ล่ะ
ขาวติ
อัปสรา
ฮะ เอ้า อัปสราอยู่ เอ้ย บินเยอะแยะเลยลูก
วันนี้ทำไมมันเชื่อจังวะ
เอ้ย เฮากลับใจสบายแล้วบัดนี้
แท็กซี่ก็มีเลือกเอา
เออ
หน้าคุณอย่างเยอะเลยฟู
มันแม่นคนติบ่แม่นดอกไม้ติ
ถ่ายได้ปะเนี่ย คุณ ไอ้แดงๆอ่ะดอกไม้
ถ่ายได้อยู่ เราไม่มีฉากร้องไห้
เร็วๆ
ยามสุดท้ายเรามีแต่ฉากเศร้าซื่อๆเดะบ่มีร้องไห้
เราไม่มีผู้ชาย
เพราะคิดว่าถ้าเพราะฮะ
ก็คือเราไม่มีผู้ชายมาแล้วก็เล่นคนเดียวไง
เออ เดี๋ยวพาแปลงเอาดอก มันหาไม่ได้จริงๆ
ใช่
ไอ้วันนัด นัดดีดีเดะ บัดยามมาอีหลีมันบ่หาแบบไม่มีอะ
นัดกับใคร
หือ บักโก้
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวคำหน้ากันหน้าพี่ตีจะได้
อืม บักโก้ดีกว่า
ทำไมวะ เดี๋ยวคำหน้ากันนี่
บักโก้มัน หน้ามันเข้มดี
มีเนื้อย่างด้วย
เฮ้ย ของกินเยอะแยะเลย ต้องหาของกินก่อนไปนะนี่ หิว
ได้
ใช้พลังงานหลาย
ข้างหน้านักศึกษาเต็มด้วย
เหรอ
ชุดนักเรียนเต็มเลย มันตาไม่ดียังมองเห็นนะ
อืม นี่สายตาสั้น สั้นเลยอะ
ดีอันนี้ไม่ได้สายตาสั้นสายตาเอียง แต่แค่มองไม่ชัดแค่นั้น
สายตาเอียง
แต่ยังมองออกว่ามันเป็นอะไร มันคืออะไร
ปิดฤดูกาลไปหาตัดแว่นมาเฮา
ปะ
อุ๊ย ถึงแล้วชื่นใจแท้ เพิ่งจะ เอาจริงๆนะเพิ่งจะรู้นะว่ามันอยู่ในตัวเมืองเลย
ก็ใช่ไงอยู่ในตัวเมือง
ตอนแรกนึกว่ามันสิอยู่แบบว่าเข้าหลืบในป่าแบบซั้น
ไม่
สระแก้วอะ สะเดาะก๊อกโทมอะ
จะบอกว่า
เข้าในป่าเลยนะ
จะบอกว่าปราสาทที่สูงเนินอ่ะ อยู่ในป่า
เออ น่าจะเหมือนสระแก้ว เพราะสระแก้วสะเดาะก๊อกโทมอะ บอกไว้เลยว่า อุ๊ย เข้าไปลึกเติบ
เราไปดำดงแต่ว่าไปสูงเนินเดี๋ยวพาไปปราสาท นากลาง
มีอีกอยู่ติสูง
เดือนเมษา
มีเออ
มี
ไป
เดี๋ยวพาไปปราสาทไปไหม
ไป
อยู่ใน
ขอแค่มีเวลาก็ไป
สูงเนิน เดี๋ยวจะแต่ว่าจะพาไปอันไปไหว้พระก่อนพระนอน
พระนอนกินเณร
1,300 ปี
ฮอดแล้ว
นี่ติด ฟิล์มแม่งเลย
เออ สิติดฟิล์มอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างบ่เลิศแรง
เนี่ยนะโทรศัพท์เนี่ย ไฟดำดงเออเอออยู่ในป่าใครก็รู้อ่ะ ไฟดำดงเอออยู่ในป่า ตามหาเนื้อคู่ มีสายค่ะ
เฮ้ย เอาซื้อที่นอนไปนอนเล่นบ่ฮะ
อุ้ยเนี่ยจีนจ้า
อะไรนะ
จีนเลยจ้า ที่มายพาราไดซ์เฮา
เออ ถ้ามาครัวจีนคักๆล่ะนั่นน่ะ
อะ
ครัวจีนคักๆล่ะนั่น
ใช่ไหม
อืม แต่ว่าประเด็นน่ะ จะทำยังไงให้มองเห็นหน้าจอก่อน แดดแห้งๆแต่ว่า
สวยมาก สวยไหม
สวยอยู่ ยกเว้นคน
จัดฟัน
<laughs> บ่ บ่เอา ฮอดแล้ว เสียค่าเข้าไหมนี่
ไม่เสีย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะเสียได้ยังไง
เฮ้ย เที่ยวก็เที่ยวเถอะนะ
เคยมาอยู่จะมาเถียง
บางที่มันเสียไงลูก
แต่อยู่นี่มันไม่เสียไง
เออ ก็ดีไปไงลูก โอ้ย เค้ก อยากได้อะ
มันเกิดหนูนะ
เฮ้อ ไม่เกิดหรอก อยากกินเฉยๆ
เกิดอยากกิน เสียไหม
คิดว่าเสียอยู่เดะ แล้วเขามีประตูไว้ทำไมถ้าไม่เสีย
ไม่รู้แฮะ เพราะแต่ก่อนมันไม่ได้เสียมันไม่ได้กั้นแบบนี้
ฮอดแล้วพี่น้อง
เพราะแต่ก่อนมันไม่ได้กั้นแบบนี้เลย
ไปข้ามไปให้มันแล้วไป
เปิดโล่ง เสียจริงอ่ะเจ้าจริงอ่ะ
เออเสียก็จะเป็นไร
โอ้ยไม่กี่บาทหรอกอ่ะ
เออ มันไม่กี่บาทหรอก 40 60
30 40แหละอะ
เออ
มาหอดแล้ว
มาฮอดแล้วปราสาทหินพิมาย ความฝันใกล้เป็นจริง ใกล้จะได้พายรักแล้ว
ไม่ใกล้แล้วแหละ ไม่ใกล้แล้วล่ะเป็นจริงแล้วตอนเนี้ย
บ่ ตอนนี้ยังบ่ทันพายรัก เข้าปราสาทก่อนจั่งพายรัก
ต้องแต่งงานกันก่อน
เนี่ย กูว่าเธอเอ้ยทัศนศึกษาเหรอ
ทัศนศึกษา กูบอกเลยว่าทัศนศึกษา
เฮ้ย ทำไมเขาใส่ชุดชิลจังเลย
แล้วก็วันหยุดไง
โอ๊ย ไม่เสียหรอก ใช่ไหม
เสีย
เสียติ ห้ามแต่งสั้น โอ๊ย มันก็ไม่สั้นขนาดนั้นไง
นี่ไง เสีย
เสีย20กระเป๋าตังค์อยู่ไส แค่ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แล้วกูจะถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายได้แหละ
ได้